สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องครัวง่ายๆสไตล์อีสานนะคะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำเมนูห่อหมกปลาสวายใส่ใบยอนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูส่วนผสมเลยค่ะผสมนะคะจะมีกะทิ ใบมะกรูดซอย น้ำปลา ผงปรุงรส น้ำตาล พริกแกงนะคะ แล้วก็ใบยอนะคะ แล้วก็กระทง ตอนแรกนะคะ เราจะใส่พริกแกงลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำปลานะคะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็กะทินะคะ พอเข้ากันดีแล้วตามด้วยเนื้อปลานะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็นำใบยอมาใส่ในกระทงนะคะ ขยับให้เท่าๆกันนะคะ นำปลามาตักใส่ในกระทงนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราจะมาใส่ใบมะกรูดกันนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะนำมานึ่งนะคะ นี่ก็เริ่มสุกดีแล้วนะคะ เรามาดูกันก่อนนะคะ แล้วนะคะ เราก็นำมาจัดใส่จานนะคะ พร้อมเสิร์ฟทานคู่กับข้าวเหนียวร้อนๆหรือว่าข้าวเจ้าก็เข้ากันเหมือนกันนะคะ ถ้าท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ